เอา
ครับ สวัสดีน้องแนนจารุวรรณ
พยาบาลห้องฉุกเฉินเนาะ
พยาบาลห้องฉุกเฉิน สารภี
<laughs> ไปใจยาย
ฮะ
ใช่
เอาใหม่ละ
<coughs> เอาไหมน้องแนนจารุวรรณ
สวัสดีครับน้องแนนจารุวรรณ
พยาบาลห้องฉุกเฉิน
พยาบาลห้องฉุกเฉิน
เชียงใหม่
เชียงใหม่
เมดิคอล
เมดิคอล
ครับ ขอบคุณที่ติดตามค่ะอู้ไปเลย
ขอบ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ที่เป็น เอฟ ซี ของลุง
ที่เป็น เอฟ ซี ของลุงนะครับ
ครับสักวันลุงก็คงจะได้ไปห้องฉุกเฉินที่น้องทำงานอยู่
สัก สักวันลุงคงให้จะจะไปรับใช้นะครับ
ครับวันนี้ลุงร่างกายสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่
โอ้ แข็งแรงดีอยู่ครับ
ยังไม่ได้ไปเตื้อ
ยังไม่ได้ไปเตื้อ
ยังไม่ได้ไปหาน้องเตื้อ
ยังไม่ได้ไปหาน้องเตื้อนะครับ
เผลอๆก็อาจจะไม่ได้ไป
เผลอๆให้ไม่ได้ไปละ
ขับไข้ลวดเผาเลย
อืมน้องมาเผาลุงเนอะ
<laughs>